Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิกนะคะ คลิปนี้เปิดไพ่อ่านการงานแล้วก็การเงินประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การงานก่อนเหมือนเดิมนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไม่พูดอะไรเยอะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ เจอกับอะไรบ้างนะคะ ไพ่เห็นอะไรบ้างเนาะ การงานของชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิกเปิดมาก็เป็นไพ่ The Emperor นะคะ ตามมาด้วยไพ่อัศวินดาบ สิบ ดาบ อืม ห้าเหรียญ หก ไม้ Temperance นะคะ หกเหรียญ The Fool ห้าถ้วย จะว่าดี ก็ดีนะ เออ แต่จะว่า เอ่อ ต้องระวังก็มีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ จะบอกว่าแย่สำหรับพี่หมอถึงแม้จะขึ้นไพ่สิบเหรียญและ เออ ขออภัยค่ะ ไพ่สิบดาบและไพ่ห้าเหรียญมา อืม มัน มันถูก อิทธิพลของไพ่ใบอื่นที่พี่หมอเห็นอะเนาะ เอ่อ ช่วย ดันหรือว่าส่งเสริมให้ไพ่มันไม่ได้แย่มากนั่นเองนะคะ แต่จะบอกว่า สองใบนี้มันดีก็ไม่ได้อะเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแยกประเด็นดีกว่า ในส่วนของเรื่องดีมีอะไรและในส่วนของเรื่องที่ควรระวัง พิจิกควรระวังอะไร เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องบอกว่าการงานของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในเดือนกุมภาเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ อืม งานของพิจิกหลายๆคนเนี่ย ก็มีเกณฑ์ของการปรับการเปลี่ยนเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เช่นกัน แล้วก็มีเกณฑ์ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คอยสนับสนุน support แล้วก็หยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้เราด้วยในช่วงนี้นะคะ อันนี้เราพูดถึงข้อดีก่อนเลยเนาะ สำหรับคนที่ทำงานอิสระนะคะ หรือว่าอาชีพอิสระธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้าฟรีแลนซ์ต่างๆนะ ก็ถือว่าการงานในเดือนนี้ มี เขาเรียกว่าไงอ่ะ มีเกณฑ์ได้จับงานที่ค่อนข้างดี ค่อนข้างมั่นคงนะคะ หรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ มีคนสนับสนุน support กิจการของเราก็ค่อนข้างดีเช่นกันนะ พิจิกมีความคล้ายคลึงกับตุลอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่หมอค่อยอ่านนะ แล้วก็ มันจะไปคล้ายอยู่ในโหมดของ อุปสรรคอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมา อืม พี่หมอว่างานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยค่อนข้างที่จะ โดดเด่น นะ เหมือนแบบ ยิ่งคุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้ใครเท่าไหร่อ่ะ มันยิ่งสร้างผลงานให้คุณเท่านั้น อารมณ์มันประมาณเนี้ย เออ แต่พิจิกอาจจะปวดหัวกับสิ่งสิ่งนั้นนะเนาะ คือถ้ามันเป็นหน้าที่มันโอเค แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่ ซึ่งมันเห็นด้วยนะ ในไพ่เนี่ย พี่หมอมองว่ามีหลายคนเหมือนกันไปเจอในลักษณะของ ต้องเข้าไปแก้ปัญหาคนอื่นอ่ะ เออ คนอื่นทำทิ้งไว้แล้วเราแบบต้องไปแก้แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นั่นน่ะมันกลายเป็นว่ามันจะกลับมาเป็นผลงานให้กับคุณในอนาคต เออ มันเป็นแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็ พี่หมอมองว่าอีกหนึ่งอย่างเลยนะ ที่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกมีเกณฑ์เจอก็คือในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ใครที่ทำงานสายข้าราชการเดือนเนี้ยมีโอกาสที่จะถูกโยกย้ายนะ มีเกณฑ์ แต่ถ้ากำลังอยากรู้ว่าการโยกย้ายนั้นนะดีหรือไม่ดี ในหน้าไพ่พี่หมอเนี่ย พี่หมอมองว่ามันดีนะคะ แต่ว่า ต้องบอกว่าเวลาที่มันมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาพิจิก ในตอนแรกเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าไม่โอเค อันนี้พูดเลย เหมือนแบบเอาทำไมเราถูกสั่งย้าย ทำไมเขาถึงย้ายเราอะไรอย่างเงี้ย แต่เชื่อเถอะว่าคุณ คุณกำลังมันเหมือนอยู่ในเส้นทางที่ต้องไป นะ เอาเป็นว่าอยู่ในเส้นทางที่ต้องไปมีเกณฑ์เรื่องของการโยกย้าย การปรับการเปลี่ยนนะคะ มาในเรื่องของสถานที่ทำงานในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือว่ามาในเรื่องของบทบาทความรับผิดชอบได้หมด รวมถึงแม้กระทั่งเปลี่ยนสายงานเลยอ่ะยังได้ด้วยนะ เอาเป็นว่ามีโอกาส แต่เชื่อเถอะว่าเปลี่ยนไปแล้วจะเกิดความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าใคร ไปถึงเลเวลที่แบบเฮ้ยไม่ไม่แล้วไม่สามารถที่จะโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วประสบเพราะว่าตอนแรกอ่ะพี่หมอก็พูดขึ้นมาเลยว่าเดือนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จเนาะก็ต้องบอกว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของคุณน่ะเหมือนอ่ะถ้าคุณแบบตันแล้วอะไรแล้วก็คุณกำลังมองหา อ่าโอกาสใหม่หรือว่าการปรับการเปลี่ยนการขยับการขยายให้กับตัวเองบางคนตันในงานประจำละมานั่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดแล้วแต่รู้สึกว่า เอ่อ อยากหาอะไรให้ชีวิตน่ะเอออยากจะหาอะไรให้ชีวิตบางคนที่ถึงขนาดแบบออกจากไอ้ความมั่นคงนั้นนะมาทำอะไรมาทำธุรกิจส่วนตัวพี่หมอว่าเกิดขึ้นได้ค่ะในเดือนกุมภาแล้วก็มันเป็นสิ่งที่คุณคิดมาดีแล้วด้วยนะอันนี้บอกเลยแต่ว่าด้วยเหตุปัจจัยของแต่ละคนมันจะแตกต่างกันไปค่ะบางคนฟังแล้วมันจะให้ความรู้สึกแบบบ้าเหรอเราอะนั่งอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าสบายๆเราจะออกจากงานไปเพื่ออะไรยุคสมัยนี้ตกงานทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าคุณไม่ได้ออกจากงานมาเพื่อลำบาก สิ่งที่พี่หมอเห็นนะถ้ามันจะเกิด part นั้นขึ้นนะคุณออกมาเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากเกษียณตัวเองก่อนปกติก่อนวัยก่อนเวลาหรือว่าบางคนก็เหมือนแบบไม่ได้อยากทำแล้วเฉยๆอ่ะอยากจะหาอิสระให้ตัวเองแต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะไรประมาณนี้ไม่ได้เดือดร้อนว่าจะต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปคือมันเหมือนคิดมาดีแล้วค่ะประมาณนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ คาดหวังเรื่องการสอบการแข่งขันอะไรอยู่นะ ก็เดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ด้วยนะคะแต่ว่าพี่หมอมองว่ามันจะมีการปรับการเปลี่ยนเล็กน้อยเช่น อย่างเอาง่ายๆเลยเอาแบบเรื่องง่ายๆก่อน แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคุณอยากจะไปสอบสัมภาษณ์งานที่หนึ่งแต่ว่าถึงเวลาจริงๆแล้วคุณอยากไปอีกที่หนึ่งอย่างนี้ก็ได้เอาแบบพื้นฐานเบสิกก่อนหรือบางทีคุณอะมาในเส้นทางอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย บริษัทเอกชนมาตลอดเวลาแต่ว่านึกอยากหาความมั่นคงให้ชีวิตด้วยการเข้าสู่ระบบราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะย้ายไปสอบสนามอื่นไปไปสอบสนามราชการอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้อยากมาในองค์กรเอกชนแล้วอะไรเงี้ยหรือบางคนนะอยู่ราชการแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าเอออยากจะแบบ อยากจะออกมาแบบ รับเงินเดือนเยอะๆเออไม่เป็นไรไม่ได้อยากได้สวัสดิการแล้วก็พอดีว่ามีโอกาสมีผู้ใหญ่ยื่นให้จำได้ไหมว่าคุณมีโอกาสเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เขาชวนคุณมาทำ บริษัทแบบอ่ะ อันนี้เอาที่แบบเท่าที่พี่หมอจะรู้หรือว่า มั่นใจแล้วกันนะคะหมายหมายถึงว่ามั่นใจว่าบริษัทเขาสวัสดิการดีอะไรอย่างเงี้ย เดิมทีคุณทำข้าราชการเป็นพนักงานข้าราชการธรรมดาในระดับที่แบบว่ายังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สูง ถ้าจะให้ไปแบบเติบโตหรืออะไรต้องใช้เวลาอีกหลายปี มีเงินเดือนอยู่ฐานเงินเดือนคุณตอนนี้สัก สองหมื่น สามหมื่น หรือบางคนไม่ถึง อยู่ๆมีคนนึงเขามายื่นข้อเสนอแบบชวนคุณไปทำในองค์กรที่แบบว่าโอเคคุณอาจจะไม่ได้แบบมีสวัสดิการไปถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวคุณ เพราะข้าราชการจะมีเนาะ แต่บริษัทนี้เนี่ยมีเงินเดือนครึ่งแสนหรือเผลอๆแตะแสนคุณก็จะไปค่ะ บอกเลย มันดีกว่าเห็นเห็นเนาะ มันได้เงินปัจจุบันน่ะมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย คือมันโตไวมากนะคะ หลายคนมีเกณฑ์นั้นเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งอะทำข้าราชการเหมือนเดิม ทำงานประจำเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ก็นึกจะลงทุนก็ลงเลย เดิมทีเราเป็นแค่มนุษย์ออฟฟิศธรรมดา เป็นข้าราชการธรรมดา แต่อยู่ๆกลายมามีอีกหนึ่งบทบาทก็คือการเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าการงานของชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิกในเดือนนี้มันดูแบบ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดและลงมือทำหรือว่าเป้าหมายของคุณนั่นเอง แล้วก็จะมีโอกาสให้คุณได้เริ่มทำอะไรแบบนี้เข้ามา แล้วก็มีการปรับการเปลี่ยนการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน support ถือว่าเป็นข้อดี ทีนี้พูดถึงปัญหาและอุปสรรคที่สามารถเจอได้นะคะ อันดับแรกเลยคือเรื่องของเวลา เห็นไหมว่าชาวพิจิกเนี่ยมีโอกาสจะจับงานได้มากกว่าหนึ่งงานด้วยนะ ถ้าใครแบบทำงานประจำแล้วจะเพิ่มธุรกิจเข้ามา หรือใครทำธุรกิจแล้วอยากขยับขยายออกไปเนี่ย แน่นอนว่าบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณมันเยอะและสูงขึ้นนะคะ มันกินเวลาส่วนตัวหลักๆก็จะเสียเสียข้อเสียเลยคือเรื่องเวลาก่อน มีเวลาให้ตัวเองน้อยลง แล้วก็ บางคนเนี่ยสามารถที่จะบริไม่ใช่สามารถบางคนจะเกิดปัญหาในลักษณะของการบริหารเวลาได้ไม่ค่อยดี อันนี้เตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะ พยายามแก้ไขเรื่องนี้ให้ดีนะคะ แล้วก็ ปัญหาในลักษณะที่ไปขัดแย้งกับใครอยู่ก่อนหน้าอยู่เดิมอะ หมายถึงว่าก่อนเดือนกุมภาถ้าคุณมีปัญหาอะไรอยู่แล้วก็ได้อะไม่ต้องความขัดแย้งก็ได้นะ แต่ที่เด่นๆนะพี่หมอมองไปที่เรื่องของความขัดแย้งนะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าปัญหาอะไร ถ้าคุณมีอยู่แล้วคุณพยายามที่จะแก้ไขมัน พี่หมอมองว่าเดือนนี้คุณจะปล่อยปัญหานั้นไปก่อนค่ะ ถามว่าทำไม นั่นเป็นเพราะคุณไม่มีเวลามากพอที่จะไปแก้มันนั่นเองนะคะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยพี่หมอก็มองว่าสิ่งที่มันจะเกิดนะมันไม่ใช่การแก้ แต่มันเป็นการ เปลี่ยนไปเลยอะเมื่ออะถ้าคุณมีปัญหา อ่า ในลักษณะที่ อะถ้าคุณเป็นหัวหน้าเนาะแล้วคุณมีปัญหาแบบลูกน้องคนนี้ทำงานไม่ถูกใจคุณเลยเดือนนี้คุณจะไม่แก้ค่ะคุณจะไม่แบบพยายามจ้ำจี้จ้ำไชหรือว่าทำให้เขาเนี่ย ทำงานให้ถูกใจคุณแต่คุณจะใช้วิธีงั้นเปลี่ยนให้คนนั้นทำเอาไปโยนให้คนอื่นทำอะไรประมาณเนี้ยมันจะมาในลักษณะนี้แทนนะคะแต่ถามว่าวิธีเนี้ยมันได้ดั่งใจคุณไหมแน่นอนมันไม่ได้ถามว่าทำไมอ่ะเพราะว่าถ้าคุณโยนให้คนอื่นทำเนี่ยงานก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนั่นเป็นเพราะว่าคุณมีความคาดหวังในปัญหานั้นนะคะถ้าปัญหาคือคนก็หมายความว่าคุณมีความคาดหวังในคนคนนั้นถ้าปัญหานั้นคือวิธีการก็หมายความว่าคุณมีมีความหวังอะว่าวิธีการที่คุณอยากทำอะมันต้องประสบความสำเร็จแต่ในความเป็นจริงในเดือนกุมภามันทำไม่ได้เนาะคุณก็เลยใช้วิธีงั้นเปลี่ยนไปเลยดีกว่านั่นเองนะคะก็เลยเป็นเหตุให้เดือนนี้อาจจะมีสภาวะของความรู้สึก เหมือนแบบจำต้องแลกกับอะไรบางอย่างละกันเนาะเพื่อให้งานเนี่ยมันเดินหน้าไปนะคะหรือเราจะคิดกันง่ายๆก็ได้ถ้าถ้าเราไม่ไปตีความเรื่องแบบเมื่อกี้เนี้ยเลยนะเราคิดกันง่ายๆเลยค่ะคิดคำแรกเลยที่พี่หมอพูดคือเรื่องเวลาใช่ไหมคุณต้องแลก งานนี้เพื่อให้งานนี้สำเร็จคุณต้องแลก เอาเวลาไปให้งานนี้ก่อนเพื่อให้งานนี้สำเร็จแต่แบบอีกงานนึงอ่ะมันต้องยอมทิ้งไปก่อนเลยคือเดือนนี้มีโอกาสเจอลักษณะประมาณนี้แน่นอนนะคะชาวราศีพิจิกนะหลักๆก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของเวลาหรือโอกาสบางอย่างที่ต้องสูญไปเพื่อได้บางอย่างมาชดเชยอันนี้แหละที่แอบตรงกับชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะก็ใครที่ ถ้าตัวเองอยู่ในราศีตุลแล้วมีลัคนาอยู่พิจิกที่ถือว่าโหมดเดียวกันเลยนะหรือเอ่อมีราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาอยู่ในตุลอย่างเงี้ยถือว่าเข้าข่ายนะแปลว่าเขาย้ำนะคะว่าคุณจะต้องเจอสภาวะประมาณนี้นะคะก็ไม่เป็นไรนะหรืออย่างสอบเข้าอย่างเงี้ยคุณน่ะอยากจะสอบเข้าไปในหน่วยงานนึงแต่ถึงเวลาจริงๆคุณไปได้อีกหน่วยงานนึงอยากสอบเข้าไปในตำแหน่งนึงแต่ถึงเวลาจริงๆไปได้อีกตำแหน่งนึงแต่เชื่อเอาไว้ว่ามันดีกับคุณนะไม่ว่าคุณจะได้อะไรมาขอให้มั่นใจว่านั่นมันดีกับคุณนะคะ สำหรับการงานของชาวราศีพิจิกก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูการเงินกันบ้างค่ะอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเนาะใครๆก็อยากรู้ การเงินนะคะของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นยังไงบ้าง ควีนถ้วย หกถ้วย มีใครแบบเป็นเจ้าหนี้แล้วนั่งรอลูกหนี้ของคุณอยู่ไหม <laughs> จะบอกเลยนะว่ามีนะในไพ่พี่หมอ แล้วพี่หมอก็เป็นหนึ่งในนั้นล่ะ อืม ควีนถ้วย หกถ้วย เก้าถ้วย แล้วก็ตามมาด้วย ควีนดาบ อุ้ย หกไม้มาในตำแหน่งเดิมเลยนะคะ การงานก็ขึ้นนะ เอา Tower เอาแล้ว King เหรียญเหรอ เด็กดาบ หนึ่งดาบ และ Hermit อืม มีทั้งเรื่องที่ต้องระวังเหมือนเดิม แล้วก็มีทั้งเรื่องดีๆด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่ทำงานสายประมูลงานแข่งกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย พี่หมอจะบอกว่าคุณมีเกณฑ์นะ ที่คุณแบบจะไปประมูลงานชนะเขาอะ ได้งานมาได้เงินมานะคะ แต่ก็มันจะมาแบบเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะ อารมณ์เหมือนแบบคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณประมูลอะ คุณควรใส่ราคาไปในซอง แต่พี่หมอมองว่ามันมันดูเซอร์ไพรส์ในลักษณะที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเอาเข้าจริงๆพอได้มาก็แอบเครียด ได้งานนี้มาก็แอบตึงอะไรประมาณนี้ ได้เงินจำนวนนี้มาก็มีความรู้สึกแบบต้องแบบมันดูกดดันอะ เออ ว่าแบบจะเอาไปใช้ยังไง หรือว่ามันจะเอาไปใช้ยังไงไม่ได้หรอกเรื่องงานอะ ถ้ายิ่งประมูลมาคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าเงินมันต้องไปไหนบ้าง แต่แค่รู้สึกว่ามันมันดูแบบมาแบบคาดไม่ถึงค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ ก็พยายามจัดการดีๆเนาะ ถ้าคุณใส่ราคาในลักษณะที่มันตึงคุณน่ะ บอกเลยมันก็จะเป็นความเซอร์ไพรส์ในเวอร์ชั่นที่แบบว่าตายละ หรือบางทีอะ เรา เรา เราไปประมูลทำถนนเนาะ เราก็ใส่ราคาในณวันที่เราใส่ราคาไปเนี่ย เรารู้ว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า มันต้องใช้คำว่าอะไรนะ วัสดุในการทำหรือว่าต้นทุนของคุณน่ะ มันอะไรยังไงในตอนนั้นเนาะ แต่พอคุณประมูลปุ๊บได้มาปั๊บ อยู่ๆราคาต้นทุนพุ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันก็จะเป็นเซอร์ไพรส์แบบนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะทุกคน แต่ถ้าถามพี่หมอว่ามัน มันจะถึงขั้นช็อตหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆในเดือนนี้มันยังไม่หรอก แต่ว่ามันก็ดูเป็นความเซอร์ไพรส์ที่คุณไม่อยากได้เท่าไหร่ละกันนะคะ สำหรับพิจิก แล้วก็เน้นไปที่เรื่องของแบบเนี้ยแนวแนวนี้ก่อนเลยเนาะ ทีนี้มันจะไป support กับบางเรื่องค่ะ เช่นเรื่องของเอกสาร การค้ำประกันสัญญา แล้วก็พูดถึงเรื่องของการตบปากรับคำอะไรใครนะคะ เดิมเนี่ยไปรับปากเขาไว้ แล้วณตอนนั้นน่ะคือ energy ของพิจิกเรื่องเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบณตอนที่คุณรับปากณตอนที่คุณจะทำอ่ะคุณรู้สึกว่ามันได้แต่พอถึงเวลาได้มามันมีเซอร์ไพรส์หลังจากนั้นที่มันเหมือนเป็น เรื่องที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ตามมา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือพยายามใจเย็นๆแล้วกันเนาะในการที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามในลักษณะ ประมาณเนี้ยค่ะในการที่จะต้องเข้าไป เข้าไปแบบรับผิดชอบอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยพี่หมออยากให้ทุกคนเนี่ยมีสติก่อนตัดสินใจละกันอันนี้เป็น keyword หลักเลยนะไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องประมูลงานนะอันนี้ได้ทุกเรื่องเลยที่มาในลักษณะของเอกสารสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาทิตย์นี้เรามาเจาะลึกรายรับรายจ่ายเด่นๆหน่อยเนาะสำหรับรายรับต้องบอกว่าแม้จะดูมีสภาวะที่น่ากังวลขึ้นมาเตือนอะไรอย่างเงี้ยอย่างประมูลถ้าเราได้งานถือว่าเป็นรายรับเนาะ ก็ ต้องบอกว่ามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะทุกคนยังค่อนข้างมีสภาพคล่องที่ดีเพียงแต่ว่าวิธีในการที่จะได้มันมาเนี่ย อ่ามันแอบตามมาด้วยเงื่อนไขหรือว่าแรงกดดันบางอย่างนั่นเองนะคะส่วนรายจ่ายนะคะรายจ่ายในเดือนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเห็นเด่นเลยว่าพี่หมอมองว่าจะเสียเงินเกี่ยวกับการดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เรื่องของสุขภาพค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันนะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย แล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางอันนี้หลักๆเลยที่แบบ มีโอกาสเจอกันทั่วหน้าแล้วก็มาแบบไม่ตั้งตัวอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เวลาเปิดไพ่อะพี่หมอไม่อยากเจอเลยอะไพ่ Tower อะพูดได้เลยว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้เตรียมตัวมารับมือกับมันนะคะเพราะฉะนั้น ระวังแล้วก็พยายามบริหารเงินที่มีให้ดีนะคะ ส่วน เมื่อกี้พี่หมอพูดถึงเรื่องลูกอ่าลูกหนี้เนาะ คือ พี่หมอว่าถ้าใครกำลังมีความคาดหวังผ่านนี้อยู่อะ ถ้าเรานั่งเฉยๆแล้วรอเขาไม่คืนแน่ๆค่ะแต่ถ้าคุณพูดนะคุณแบบ ทวงอะ มองว่าได้คืนแต่ได้ครบไหมก็ แล้วแต่ skill การพูดของแต่ละคนเลยนะคะแล้วก็ skill ความใจดีของคุณด้วยในไพ่เนี่ยมันยังมีความติดแบบความ chill แล้วก็มีความติด ความใจดีอยู่ด้วยนะคะอารมณ์มันก็แบบใจของเราเนี่ยมันอยากได้เงินคืนอยู่แล้วแหละแต่ว่า พอไปทวงเนาะพอเขาแบบดราม่าใส่เราหรือว่าแบบน้ำตรงน้ำตาไหลร้องไห้ใส่เราเราก็จะแบบติดความขี้สงสารความ อ๋อโอเคไม่เป็นไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าคุณโชคดีนะคุณแจ็คพอตนะคุณไม่ทวงหรอกคุณนั่งเฉยๆแต่คุณโพสต์ลอยๆใน Facebook คุณอย่างเงี้ยว่าแบบเออเนี่ยเป็นหนี้เขาเราก็ควรจ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราไม่ได้ไปทวงเขาตรงๆอะนะปรากฏว่าคุณเจอกับลูกหนี้ที่แบบ มีจิตสำนึกขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะร้อยวันพันปีเงียบหายไปอยู่ๆเห็นเห็นโพสต์นี้ขึ้นมารู้สึกร้อนอกร้อนใจทักข้อความมาหาเรานะคะเขาก็จะเอามาคืนเราแหละแต่ว่าก็ไม่ได้คืนหมด นะคืนมาจำนวนนึงนะพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนเราอยู่เฉยๆมันจะยากค่ะแต่เราต้อง active หรือว่ามี reaction บางอย่างให้เขารู้ว่าฉันไม่ได้ลืมนะหนี้จำนวนนี้นะคะมันถึงจะได้คืนรู้สึกว่ามันขึ้น part energy ของการทวงเงินมานะคะก็พูดเอาไว้ส่วนถ้าเรากรณีเราเป็นลูกหนี้เขาล่ะก็จะบอกถ้าถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกหนี้เขาแล้วก็เรากำลังเครียดกับ หนี้ตรงนี้อยู่นะแล้วเราก็รู้สึกแบบ เราเราเขายังไม่ทวงเราอ่ะแต่แบบเขาจะทวงเราไหมอันนี้เตือนเลยว่าโดนแน่นอนนะคะในเดือนนี้นะใครที่เป็นลูกหนี้นะก็มีเกณฑ์ที่เขาจะมาขอทวงทีนี้มันจะไปเข้าข่ายอะไรเรื่องการตกปากรับคำอันนี้ต้องระวังนะคะถ้าคุณมั่นใจว่าคุณคืนได้คุณพูดไปเลยแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจพี่หมอบอกว่าจริงๆมันเจรจากันได้ค่ะแต่ว่ามันจะต้องใช้สติแล้วก็ใช้ความรอบคอบนิดนึงนะมันถึงจะดีนะอย่างถ้าคุณพิจารณาดูแล้วเอ้ยเขาจะมาทวงเงินเราแน่เขาเขาโทรมาแล้วเนี่ยแต่ยังไม่กล้ารับ แน่นอนต้องโทรมาพูดเรื่องเงินแน่นอนคุณอย่าหนีค่ะเพราะคุณยิ่งหนียิ่งแย่นะอันนี้ก็บอกก่อนเลยนะไพ่ให้เราเผชิญหน้านะคะเพียงแต่ว่าต้องมีสติกับมัน อ่ะคุณก็คำนวณค่าใช้จ่ายของตัวเองให้ดีนะคะว่าในเดือนนี้คุณจะต้องใช้จ่ายกับอะไรยังไงนะคะแล้วคุณก็คอนแทคกลับไปแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยไม่ได้หนีไม่ได้ลืม แล้วก็ไม่ได้อยากแก้ตัวอ่านะเพราะพี่หมอก็เป็นสภาวะเจ้าหนี้นะก็ไม่ค่อยชอบฟังเท่าไหร่นะมันรู้สึกเหมือนโดนแก้ตัวจริงๆนั่นแหละ ก็พูดกับเขาไปตรงๆอะค่ะแล้วก็บอกว่าเออมีให้เท่านี้อะ ยังไงจะรีบพยายามหาคืนอะไรเงี้ยแต่คุณอย่าถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะคืนได้ในระยะเวลาเท่าไหร่ในยอดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคุณอย่ารับปากเด็ดขาดนะคะเพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะทำไม่ได้อันนี้พี่หมอก็พูดเลยนะ ทีนี้พูดถึง โชคลาภนะมีคนอยากฟังแน่นอนนะคะโชคลาภเนี่ยยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะในเดือนนี้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไพ่เขาอยากจะให้เราอะบริหารเงินให้ดีอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยอย่าเพิ่งไปใช้นะคะเพราะฉะนั้นสายเสี่ยงโชคก็อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่เหมาะเท่าไหร่นะคะในเดือนนี้นะคะ อ่าสำหรับนักธุรกิจเจ้าของกิจการอยากรู้ว่าในเดือนนี้กิจการเป็นยังไงแล้วก็มีลูกค้าบ้างไหม อืม มองว่าลูกค้าเนี่ยยังมาเรื่อยๆแหละ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหานะ มีปัญหาใน part ที่เวลาเราแบบดีลกันหรือว่าอะไรกันเนี่ย สามารถที่จะเกิดปัญหามากระเทือนในเรื่องการเงินได้นะคะ อ่า เช่น คุยกันไว้ใน rate ราคาหนึ่ง พอถึงเวลาเขาอาจจะมากดราคาเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมองว่าจะได้เงินอยู่นะ ทีนี้ถ้าเจออย่างนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะ คุณต้องดูให้ดีว่าทุนคุณนะคุณไหวไหม ต้นทุนที่คุณจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มทุน ไพ่เขาก็ยังไม่ให้เราทำนะ ให้เรารับแค่งานเดิมหรือว่าเรารับผิดชอบงานเก่าๆของเราอย่างเงี้ยไปก่อนดีกว่าประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือการงานแล้วก็การเงิน ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ คือมันอาจจะดูเหมือนมี เรื่องที่ให้เราคิดหรือว่าเครียดเยอะ แต่พี่หมออ่ะยังรู้สึกว่าพิจิกสามารถที่จะจัดการทุกๆปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ แต่มันจะต้องใจเย็นๆแล้วก็รอบคอบนะคะ อ่า ส่วนอันไหนที่เขาเตือน <coughs> ขออภัยนะคะ อันไหนที่เขาเตือนให้เราระวังเราแค่ระวัง ทำเหมือนเดิม อย่าไปเครียดนะ และ จำไว้เหมือนเดิมว่านี่คือดวงรวมนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปของความรักความสัมพันธ์และสุขภาพนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆ สวัสดีค่ะ